ปัจจัยพื้นฐานเป็นอย่างไรนะครับโอ้ผมว่าตอนนี้ถามนักวิเคราะห์นะผมแทบจะเรียงรายชื่อได้เลยว่าใครเชียบบ้าง3ในส่วนของธุรกิจนอนออยผมโฟกัสที่กาแฟพันธุไทยเลยนะปีนี้เนี่ยเขาก็เล่งแหละว่า Market Share ์เขาเนี่ยจะอยู่วประมาณใกล้ๆ20แต่ธุรกิจนอนออยเป็นธุรกิจที่กำลังกำลัขึ้นกำลังกาล,ลังขัวขึ้น โดยพื้นฐานของ PTG เนี่ยแนวโน้มเป็นยังไงกันแน่ควรถือต่อหรือพอแค่นี้ครับอาจารย์เอกครับครับตอบตรงคำถามก่อนเลยนะครับว่าควรถือต่อไหมหนึ่ควรถือต่อนะครับอสองเกิดอะไรขึ้นกับตัวของ PTG แยก2ส,ส่วนนะฮะส่วนที่กังวลนะครับมาจากนโยบายของภาครัฐนี่แหละนะครับเป็นหลักทั้งในส่วนของการที่จะเข้ามาปรับในส่วนของโครงสร้างราคา้ํามันนะครับในประเทศ ในส่วนของห้างในส่วนของนโยบายที่เกี่ยวกับค่าแรงที่จะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ mm hmm. ก็เข้ามากระทบเป็น sentiment เชิงลบนะครับแต่ผมเชื่อว่าจริงๆเนี่ยสะท้อนไปในตัวของราคาหุ้นละถ้าเราเห็นแท่งแดงๆที่เกิดขึ้นในช่วงของกลางกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ mm hmm. ก็มีข่าวมาช่วงนั้นแหละนะครับทำให้ราคาหุ้นปรับตัวลงมาค่อนข้างมาก PTG อาจจะมีประเด็นอื่นอีกอีกนิดหน่อยนะครับที่มาอิมแพ t นะครับอาจจะเป็นประเด็นที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่มีนามสกุลเดียวกันกับทางผู้บริหารซึ่งอันนี้บริษัทชี้แจงออกมาแล้วนะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้มีส่วนในเรื่องของการบริหารของทางบริษัทซึ่งอันนี้เราก็เราสามารถที่จะมองข้ามไปได้นะครับซึ่งจริงๆที่ผ่านมาตัวของ PTG เองกอ็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าได้คุณได้โทษอะไรจากทางภาครัฐนะเพราะอย่างปีที่แล้วมีการควบคุมในส่วนของการขายราคาน้ำมันดีเซลเนี่ย PTG ก็กระทบเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะเขามีสัดส่วนในการขายอยู่มาสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นภาพ ปัจจัยพื้นฐานเป็นอย่างไรนะครับโอ้ oh, oh, ผมว่าตอนนี้ถามนักวิเคราะห์นะผมแทบจะเรียงรายชื่อได้เลยว่าใครเชียร์บ้างนะครับถามผมว่าพูดเหมือนกันทุกคนแหละนว่าดีนะครับ,นะบ PTG ในช่วงของไตรมาสสเนี่ยนะครับยังไงก็ดูดีนะครับตอนนี้ถ้าใครไปดูใครไปดูรายงานของทางเอฟโปนะครับที่มีการประกาศในส่วนของค่าการตลาดเป็นค่ากลางออกมาเนี่ยทั้งน้ำมันเบนซิน,นแลก็ดีเซลเนี่ยนะครับในช่วงไตรมาสสเฉลีย่ยควอเตอร์ทูเดกเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่นง อย่าลืมนะว่าในช่วงไตมาสหนึ่งเนี่ยอย่างที่เราเคยให้ให้ภาพไปแล้วว่าช่วงไตมาสหนึ่งเนี่ยมีช่วงของการแคปราคาเอาไว้ครึ่งไตมับนะครับแล้วก็มาค่อยมาปล่อยตอนช่วงวาเลนไท์เองนะครับสการกุมภาครับก็เป็นการให้ของขวัญในวาเลนไทยนะครับถ้าการกันจับมาเคลื่อนไหวในระดับปกติแค่ช่วงครึ่งหลังของไตมาสหนึ่งเองแต่ภาพที่กลับมาปกติเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของไตมาสหนึ่งจะมาดีต่อเนื่องกันถึงไตมาสองเพราะนั้นเทียบค่าการกันเนี่ยนะครับไอ้ค่าการตลาดเนี่ยนะครับไตมาดสองกับไตมัดหนึ่ นะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งสอง PTG วอลลุ่มในช่วงของไตมาสองเป็นนิวไฮครับนะครับเพราะนั้นยอดขายเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นต่อเรื่องแน่นอนเพิ่มขึ้นทั้งคิวอันคิวอันเยนะครับสามในส่วนของธุรกิจนอนออยผมโฟกัสที่กาแฟพันไทยเลยนะจากการเข้าไปฟังอานาลิสต์สติงล่าสุดเนี่ยนะครับไตม่าหนึ่งเนี่ยอาจจะเห็นการขยายร้านค้าเนี่ยขยายร้านกาแฟเนี่ยนะครับต่ำกว่าเป้านิดหนึ่งได้หกสิบกว่าหกสิบกว่าร้านเท่านั้นเองครับ 60กว่าล้านกาแฟเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทั้งครึ่งปีแรกเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้300ไตรมาส100ไตรมาส2200นะครับจบไตรมาส2บริษัทยังเชื่อนะตัวเลข300เนี่ยน่าจะได้ใกล้เคียงเพราะฉะนั้นไตรมาส2เนี่ยเป็นไตรมาสที่เร่งในเรื่องของการเปิดเยอะมากเพราะนั้นธุรกิจน้ำมันไอ,อได้จะต้องเติบโตเยอะเพราะนั้นถ้าเป็นภาพอย่างเงี้ยฟันดาเป็นเขแข็งแกร่งเหมือนเดิมผมมาเล่าของเดิมให้ฟังนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับจากข่าวที่ล้วที่ยังเชร์อยูกนะครับก็ป็นไม่นฐานแข็งแรงครับ แนะนำซื้อไม่ซื้อ PPG <c oughs> เป้าพื้นฐานปลายปีนี้เท่าไหร่ครับจันเอกครับอยากแนะนำซื้ออยู่นะครับแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายปลายปีเอาไว้อยู่ที่18บแบาทแปครับเป้าปลายปี18บแาทแปดสิบมาณวันนี้มีมุมมองยังดีอยู่ไหมสำหรับตัวของ PPG เจ้าของปั๊มน้ำมัน p ีครับคุณปุ๊กที่จริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของพื้นฐาน e a r n i n g p a t t e r n เนี่ยตรงอย่างที่เราคิดไว้ไวหมดนะครับไม่ว่าจะควอเตอร์หนึ่งเริ่มควอเตอร์สี่บอทพอมไปแล้วควอเตอร์หนึ่งเออร์เนฟื้นแล้วแนวน้อมควอเตอร์สองเนี่ยจะดีขึ้นจากไตรมาสหนึ่งนะครับทุกอย่างเนี่ยตามแผนหมดเลยนะครับ ภาการตลาดทรงตัวได้นะครับในระดับที่รัฐเนี่ยอนุญาตให้ก็คือบาทบาทแ0บาท90ทุกอย่างยังอยู่ค่าเฉลี่ยยังอยู่หมดทุกอย่างนะครับ p t g ไตรมาสสองเนี่ยโวลุ่มทำ New h i g ต่อจากไตรมาสหนึ่งด้วยนะครับเป็นไตรมาสที่สามติดต่อกันนะครับในขณะที่คนอื่นเนี่ยเสียมาร์เก็ตแชร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆทุกอย่างดูดีหมด นะครับแต่เปติดในเรื่องของอ่าอ่า policy risk เท่านั้นเองที่ทำให้ราคาหุ้นตัวลงมาแล้วก็แล้วก็วกอ่าก,ก,ก็ต้องยอมว่าอ่าในเรื่องของอ่าประเด็นตรงนี้เนี่ยยังคงอยู่ในตลาดต่อไปอีกระยะหนึ่งอืมขอนะี้ขยายนิดนึงเท่าที่พอจะขยายได้ก็คือ policy risk เนี่ยเป็นเป็น politik policy risk อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปู ใช่ครับก็เป็นเรื่องของอแนวนโยบายที่อาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อ,ตอผลการอนิญญญนงานในอนาคตได้ครับน,นถ้า,ถาคือคุณปุ้ยืนยันว่าถ้าโดยพื้นฐานเนี่ยยังยืนยันมุมมองแนววิเคราะห์เดิมนะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแต่ที่ราคา PTG มันลงมาโอ้โหเดี๋ยนะคุณปุ้ผมขอนับห้าแท่งตอนลงเนี่ยห้าแท่งแดงเลยนะคุณปุ้หลุด หลุดเส้น10คือสีฟ้าโหหลุดหลุดมา 1, 2, 3, 4, 5และบางวันแดงยาวด้วยผลกระทบจากนโยบายการเมืองของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่เข้าใจว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมันที่ที่อาจจะกระทบนะถูกมองว่าน่าจะกระทบก,บกับกำไรของผู้ประกอบการน้ำมันนะครับเอาละครับ PTG นอกเหนือจากเรื่อง Policy ลิ s k แล้วเนี่ย มุมมองอื่นที่เคยมองนะครับตัว PTG เนี่ยยังดีเหมือนเดิมใช่ไหมครับคุณปูครับคก็อย่างอย่างอยาดเนินได้ดีนะครับอย่างที่เรียนก็คือบริษัทประกอบกิจการมี Market s h a ชร์เพิ่มขึ้นนะครับทางด้านคุณพิทักษ์เนี่ยก็พูดพอดีมีมีโอกาสได้ไปไ,ป,ไ,ป,ไ,ป,ไป,ปรายการร่วมกับคุณพิทักษ์นะครับก็ก็บอกว่าปีนี้เนี่ย,เ,ยเขาก็เล่งแหละว่า market share เขาเนี่ยจะอยู่ประมาณใกล้ๆยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในในในขณะที่ปีแล้วเนี่ยเขายังอยู่ประมาณสักอ่าอ่าสิบหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยนะซึ่งโอ้โหในสองสามเปอร์เซ็นต์ในธุนรกิจรีเทลออยเนี่ยโ,โหเลือดสาบเลยนะครับก็คือเกิดขึ้นคอนะครับมไม่ได้เอากันง่ายๆว่าว่าจะได้ทุกทุกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะทุกคนเนี่ยก็โอ้โหสู้กันเต็มที่นะครับครับก็ถือว่าทำทำ ทำการบ้านได้ดีครับขอบคุณพี่รับเวลาเราจะดูว่า p t g จะดีไม่ดีเนี่ยยังคงต้องโฟกัสไป<ม>ยังธุรกิจ oil <ม>เป็นหลักยังไม่ใช่เป็นนอน oil เพราะว่าสัดส่วนกําไรและรายได้ฝั่งนอน oil ยัง<ม>น้อยอยู่อย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปุก็จริงๆต้องโฟกัสทั้งคู่แล้วสมัยตอนนี้นะครับเพราะว่า oil เนี่ยก็ยังเป็น majority ของของ e n i n g เขานะครับประมาณแบ แปดสิบเปอร์เซ็นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ธุรกิจนอนออยเป็นธุรกิจที่กําลังเพิ oh. ่มขึ้นกาลังกําลังขัวขึ้นนะครับ oh. uh, ยกตัวอย่างเช่นร้านมันไทยเนี่ะครับ oh. uh, ที่ไตรามาสแรกเนี่ย oh. เขาขยายตอกเป้าไปนะครับหก oh. ตั้งเป้าร้อยตัวขยายได้หกสิบตัวตเดี๋ยวไตรามาสสองเนี่ยนะครับ oh. เขาตั้งเป้าอีกสองร้อยตัว oh. เขาบอกว่าครึ่งปีเนี่ยรวมกัน เตา300ตัวเนี่ยมันจะ200ไปไปลายอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาส2เนี่ยก็คือใกล้เขียงเป้ามากนะครับแล้วจะจะขึ้นแรงไม่แรงเนี่ยอยู่ที่ไตรมาส3ไตรมาส4แ่ละเพราะว่าไตรามาส3าเนี่ยเขาบอกว่าจะขยายพันธุ์ไทย300ตัวแล้วไตรมาส4อีก400ตัวคือถ้าได้แบบนี้เนี่ยปีถัดไปคือคือไอ้พวกเนี้ยกว่ามันจะได้วอลุ่มเต็มศักยภาพมันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะครับจำนวนสาขาที่คุงมาก่อนแต่ ศักยภาพในการที่จะเป็นแบบลงไหลไหลลงสู่กัะทำลายมันจะประมาณประมาณสิบสองเดือนซึ่งคถ้าสมมติว่าปีเนี้ยขยายได้เอาเอาสักแปดร้อยเจ็ดแปด้อตัวแล้วกันไม่ต้องพันตัวตามเป้าไอ้เจ็ดแปด้อยตัวเนี่ยมันจะส่งผลให้เห็นในปีแรกอย่างชัดเจนคร,ครับคําว่าตัวนี้หมายถึงสาขาใช่ไหมครับคุณปุ๊กใช่ครับใช่ครับสาขาของกาแฟทันไทยครับครับเท่ากับว,ว่าเวลา มาจิ้มกาแฟพันธไทยเนี่มันมันห้ใช่ไหมครับในในในขณะที่ขายน้ํามันเนี่ยเรากําลังพูดถึงกันแค่ประมาณมาจิ้หเปร์เซ็นตอะไรอย่างเงี้ยมันเวลามันลงข้างล่างมันเร็วกว่าเยอะครับครับฉะนั้นเวลาผมจะดูว่า PTG โตดีหรือไม่ต้องดูทั้งจํานวนการขยายสถานีบริการน้ํามันและจํานวนสาขาต่างๆของกาแฟพันธไทยควบคู่ไปทั้งคู่เลยใช่ไหมครับคุณปุ๊ใช่ไหม จำนวนสาขาสถานีบริการตอนนี้ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วดูที่ววลุ่มเลยดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้พีดีจีเขาเปลี่ยนสตร a t จี้เขาเขาเขาไม่ขยายรอบนอกล่ะเขาขยายเข้าเข้าในเมืองหัวเมืองในกรุงเทพปริมณฑลที่เขาสามารถใส่นอนออยเข้าไปได้ครับอ๋อโอเคไม่ไม่ใช่ไปดูที่จำนวนสาขาปั๊มพ p ใช่ครับเหมือนแอดดิทแหละครับแอบนะก็ให้ไปดูยอดขายน้ำมันเลยนะทำกันบ้านลึกไปหน่อยทั้งยอดขายน้ำมันและ จำนวนร้านกาแฟพันไทยซึ่งมีทั้งที่บริษัททำเองและขายแฟรนชชัยด้วยใช่ไหมครับคุณปูปครับใช่ครับก็บคือรอบนี้เนี่ยการขยายขยายเองกาแฟพันไทยเขาเนี่ยขยายเร็วๆเขา,ขาขยายเป็นแฟรนชชัยหมดนะครับส่วนใหญ่เป็นแฟรนชชัยนะครับแฟรนชชัยเนี่ยมันจะช่วยลดภาระในเรื่องของ S&A d n ที่ก่อนหน้านี้เวลาเขาขยายนอนออยเนยมีปัญหาทุกรอบคือ s d a วมก่อน นะครรอบนี้เนี่ยเราเราคิดว่ามันมันคงขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะขึ้นน้อยกว่าขยายเองนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันไปอยู่ที่ที่คนที่มาซื้อแตนไายครับตอนนี้ถ้าพูดถึงสัดส่วนรายได้และกําไรของ PTG เนี่ยระหว่างออยกับนอนออยเนี่ยมันสัดส่วนสักเท่าไหร่สูสีกันขนาดไหนครับคุณปุ๊รายได้เนี่ยถ้าเป็นรายได้เนี่ยนะครับเอาเป็น GP แล้วกัน เป็นกอสมาจินนะครับก o อสมาจินเนี่ยมาจากน้ำมันเนี่ย80%แล้วก็มาจากธุรกิจนองออก20%นะตอนคือแต่ว่าต่อไปในอนาคตฝั่งนอนออยจะต้องตีตื้นด้วยสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะเทรนด์มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปุ๊อย่างนั้นใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับนะครับค่าการตลาดน้ำมันปัจจุบันสูงหรือต่ำครับคุณปุ๊ครับ ผมว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมละกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เราเห็นกันเนี่ยที่ที่รัฐบาลพูดบาทแปดสิบเนี่ยนะครับบาทแปดสิบสตางค์เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยบาทแปดสิบเนี่ยถ้าเป็นแบบแบบ,บ PTG เนี่ยได้บาทแปดสิบใช่นะครับแต่ต้นทุน PTG เนี่ยบาทห้าสิบแหละนะครับต่อลิตรเพราะฉะนั้นจริงๆเขาเหลือแค่สามสิบตังค์นะครับ,รบอ,อย่างของ OR เนี่ยบาทแปดสิบ เขาต้องไปแบ่งดีลเลอร์ประมาณเก้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นเขาเหลือจริงๆเนี่ยเก้าสิบนะครับต้นทุนเขาอะประมาณห้าสิบปันห้าห้าสิบถึงหกสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เหลือประมาณสามสิบตังค์เช่นเดียวกันนะครับนี่ยังไม่รับไม่รวมความผันผวนของราคาน้ํามันที่สุดท้ายอย่างเงี้ยอ่าอย่างอย่างอย่างช่วงวันหยุดที่ผ่านมาน้ำมันขึ้นอย่างเงี้ยสองสามวันอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาก็ยัง ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ก็จะเกิด inventory ี่เขาเรียกอะไร i n Lo อ s อะไรประมาณอย่างนี้อีกนะครับก็ก็ก็ตรงนี้ก็อาจจะทาให้ในเชิงของในสามสิบตัที่เหลืออยู่เนี่ยมันมันมันแกว่งไปแกว่งมาได้ครับครับเอาละครับหลักทรัพย์เกสิกรไทยแนะนําซื้อถือซื้อหรือถือตัวของ PTG ครับคุณปุ๊ครับก้ยังคงแนะนําซื้อนะครับ Tar g e t p r ต c e 1 6สิบหกจุดสองนะครับ เพียงแต่ว,ว่าต้องรีมาร์คไว้นะครับต้องต้องทำหมายเหตุไว้ว่าอาจจะต้องรอดูในเรื่องของอนโยบายรัฐนิดหนึ่งนะครับในในในแง่ของอตัวนโยบายค่าการตลาดนโยบายาค่าแรงอะไรต่างๆครับครับนะแนะนำซื้อ P T G เป้า12เดือนข้างหน้า16บาท20 ท่านที่ถามมาทั้งสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบันที่ยังไม่ได้อยู่ในมานิพัสออนไลน์014การหาสัญญาณด v เวเรนซ์อย่างไรให้แม่นยำนะท่านที่พลาดรอบสดประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลังเชิญนะครับช่วงนี้มีโปรนะทั้งมานิพัสออนไลน์012คุณแบงค์อาจารย์เอธนเดชสอน มานะิพัออนไลน์0 s 3หสแกนหุ้นนอาจารย์ป๊อปชานชัย m a n ิพัส s o ออนไลน์4ูย์้ำอีกครั้งหนึ่งหาสัญญาณ d i v e r g e n c นนี่ก็จะเป็นอาจารย์ปรีนะครับถ้าสมัคร m a n ิพัส s o ออนไลน์2 1 2หถึง0 1 4หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้นะนี่คือโปร6เดือน6สมัคร1หลักสูตรรับส่วนลดนะครับ 1, บาท ่อหลักสูตรจากราคาปกติแต่ถ้าสมัคร2หลักสูตรขึ้นไปรับส่วนลดเพิ่มขึ้นเป็น2,666จากราคาปกตินะถ้าลงทั้ง3เลยก็ส่วนลดเพิ่มขึ้นสอบถามโดยตรงเพียงสแกน QR Code หน้าจอที่เห็นนะครับหรือลาย ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A s i แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S m o n e y Plus ติดกันตรงตัว สนใจเชิญได้นะครับนี่คือ2ผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ติ้งบิยอนนะครับโปร23เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือนะ่ยนี่คือ The o n l y c r y p t o c u r r e n c y Investing นะครับเ,เป็นหนังสือที่นะเหมาะสำหรับการศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโตอะ่ะ นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกลคริปโตโอกาสทำกำไรรู้จัก NFT รู้ทันต้มตุนด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า400บาทเล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของติ้งพิยนนะครับคู่มือเริ่มต้นเทรด คริปโตและ d e f i แบบสเต็ปบายสเต็ปนะครับคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเ,เริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจนะครับเล่มขวามือมูลค่า400บาทแนโปร2ีก็คือซื้อ2เล่มจากราคาเต็ม800เหลือเพียง720ส่งฟรีพร้อมรับของี่่ลลึก1ชิ้นจากสำนักพิมพ์ติงบิยอนด้วยสนใจสแกน QR code คหรือติดต่อทาง l ลาย ID ดพิมพ์สัญ,ญลักษณ์ตัว A s แล้วตามด้วยคาว่า m o n e y plus m o n e y p l u s มันนี plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย